สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หวังว่าจะได้ยินชัดเนาะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพิเศษ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ spiritual นิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าคลิปแบบนี้นะคะ หมอโบจะทำอย่างน้อยก็คือ สองคลิปนะคะแบบเป็นแบบ random นะคะ ซึ่งผู้ที่เป็นสมาชิกรายเดือนจะได้ชมก่อนใครนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ สนับสนุนส่งเสริมนะคะ ช่องทางของการ อ่า channeling นะคะ หรือว่าการ guideline แบบนี้นะคะ ถือว่าก็เป็นโอกาสของหมอโบเหมือนกันนะคะ ที่พวกคุณให้เกียรตินะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า สำรับนะคะ ด้วยกันในการนำทางจิตวิญญาณ หรืออะไรอาจจะเป็นคำตอบที่ ฟังดูแล้วฟังก่อน ถ้าไม่ตรงแสดงว่ายังไม่ยังไม่ใช่สถานการณ์ของคุณ หรือยังไม่ใช่ เวลาที่คุณควรจะรู้แสดงว่าผ่านได้เลย แต่ถ้าวันไหนที่ฟังแล้วโอ้มันตรงกับพลังงานของตัวเองที่เกิดขึ้นนะตอนนี้แสดงว่าเป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นสารอะไรบางอย่างถึงคุณนะคะ ก็ลองเอาไปปรับปรุง adapt ใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อ่า ดูดวงแบบฉลาดนะคะ เราก็ต้องมีวิจารณญาณนะ โอเคค่ะ เดือนนี้หมอโบออกคลิปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร เริ่มแบบว่าพลังงานแบบ ทำไมวันวันหนึ่งแบบเวลามันผ่านไปเร็วอย่างนี้นะคะ ทำอะไรแทบไม่ทันนะคะ มีเรื่องทำเยอะมากอย่างเงี้ย อืม เป็นคนที่แบบชอบแบบ สรรหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเข้าตัวด้วยแหละค่ะ ก็เลยแบบว่าพยายามแจกแจงเวลา เพราะคนเราบางครั้งอ่ะ จะจดจ่อทำแต่สิ่งสิ่งเดียวมันก็ มันก็เป็นเหมือนแบบ เราจะ เราจะ ปิดกั้นโอกาสให้ตัวเองมากไปหรือเปล่าสำหรับหมอโบหมอโบคิดอย่างนี้นะเราจะต้องเรียนรู้อย่างอื่นแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยสิมันจะได้แบบเฮ้ยเกิดมาทั้งทีไม่ไม่ มันต้องเรียนรู้มันต้องไขว่คว้าอันนี้เป็นอันนี้เป็นหมอโบนะหมอโบไม่รู้คนอื่นเป็นแบบไหนแต่หมอโบแบบอยากทำทุกอย่างอยากเรียนรู้ทุกอย่างอย่างเงี้ยเออก็อาจจะเป็นแบบ อ่าบางทีก็ hyper นิดนึงอะค่ะ <laughs> อ่ะมาดูซิ หมอโบไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนานแล้วนะคะเพราะว่าที่เปิดไปช่วง short time แบบมันก็เป็นแบบปุ๊บ คิวก็เต็มเลยก็ยังไม่ได้เคลียร์คิวเสร็จนะคะก็นู่นแหละกรกฎาคมมันเต็มแล้วเนาะช่วงปลายๆกลางๆค่อยทักมาใหม่นะคะเพราะว่า ตั้งแต่สัปดาห์เป็นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปหมอโบก็จะเตรียมตัวเข้า ปีกวิเวกเตรียมตัวสอนรุ่นที่หกแล้วนะคะ ก็เราจะไม่มีเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ spirit ต้องการสื่ออะไรถึงคุณนะคะ spirit ของคุณหรือว่าเสียงกระซิบแห่งการเยียวยาอะไรก็ตามคำว่าเยียวยาไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราทุกข์รออะไรนะ แต่มันเป็นเหมือนเอาตรงๆนะนะเส้นทางการตื่นรู้ แต่ถ้าเราจะตั้งหัวข้อที่แบบนั่นเลยมันก็ดูแบบเวอร์วังไป เราเอาเป็นแบบว่าคนทั่วไป general reading เข้าใจง่ายๆก่อน แต่วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้ทุกคนตื่นรู้ไปสู่ความสุขนะคะ แล้วก็การเข้าใจชีวิตนั่นแหละนะคะ อ่ะ มาดูกันเลย ทำไมโต๊ะเลื่อนไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย อ่ะ มาดูนะคะว่าคลิปนี้จะเป็น Random นะ ตอนนี้อะไรที่ spirit ของคุณนะคะ หรือว่าพลังภายในของคุณกำลังจะสื่อถึงคุณ ตอนนี้พลังภายในของคุณเป็นแบบไหน จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะไม่บังเอิญก็ได้นะคะ จะลึกซึ้งนิดนึงนะ อ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ Four of Swords นะคะ Four of Swords นะคะ บางคนนะคะกำลัง manifest ความฝัน หรือว่าทำ lucid dream อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันเป็น Four Four of Swords เนี่ยมันเป็นการ rest แล้วก็ meditation นะคะหมอโบจะพูดอยู่เสมอนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยการเจ็บป่วยอย่างเดียว ไม่ใช่นะคะ ถ้าแบบอีกฝั่งหนึ่งเขาจะบอกว่าการที่คุณพยายามที่จะ manage manifest นะคะ หรือทำสมาธินะคะ เหมือนนักรบอะแวะทำสมาธิก่อนที่จะไปออกรบ ดังนั้นตอนนี้คุณกำลังทำสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณจะต้องพักผ่อนเยอะๆ ตอนนี้คุณกำลังร่างกายของคุณหรือว่า listen to your body อ่ะ ก็คือฟังร่างกายของตัวเองกำลังต้องการการพักผ่อน แล้วการนั่งสมาธิ หรือนอนสมาธิ คนบางคนไม่รู้ว่านอนสมาธิคืออะไรหมอโบก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ไม่ใช่สายนั่งสมาธิจ๋า แต่หมอโบนอนสมาธิเอา คือการที่เราภาวนาตอนนอนอะ Walk away walking away and separation นะคะ คุณอาจกำลังที่จะตอนนี้ energy ของคุณ บางคนแบบหยุดอยู่กับตัวเอง healing ตัวเอง คุณเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางคนแยกย้ายเหรอ แยกย้ายหย่าร้าง หรือว่าออกมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งหันหลังอะค่ะ มันขึ้นพลังงานนี้เลยนะคะ ทุกคลิปที่ healing มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ deep down ในเรื่องของเจาะความรู้สึกเลยนะ Two of Swords มาบอกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความแบบความคิดของคุณขัดแย้ง ตอนนี้บางทีสับสนขัดแย้งนะคะ หรือว่ามันมันมีเส้นทางบางอย่างที่คุณจะต้องเลือก แต่การเลือกเนี้ยมันไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ ให้เราคิดเราเลยรู้สึกว่าบางทีมันปรับปรับฉับพลันหรือว่าระยะเวลามันสั้นเกินไปหรือเปล่า ก่อนที่ฉันจะได้คำตอบออกมาอย่างเงี้ย Seven of Cups ขึ้นมานะคะ มีอย่างที่บอกนะคะ บางคนเป็นคนที่แบบ dreamer เออ ความฝันเยอะแยะมากมายที่จะทำความคิดไอเดียผุดขึ้นมาในหัว หรือช่วงนี้คุณน่าจะมี option เยอะในชีวิตของคุณ option ก็คือทางเลือกหลากหลาย โครงการโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างเงี้ย เออ energy ตอนนี้นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณแบบสร้างสรรค์โดยเป็น art เป็นศิลปะ หรือว่าแรงบันดาลใจ passion ของตัวเองเนี่ย มันมันเหมือนคนสนใจนะ หรือคุณอยากที่จะทำอะไรที่มัน challenge ตัวเองนะคะ ค้นหาพรสวรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนสนับสนุนคุณ ผู้คนสนับสนุนคุณ หรือสิ่งที่คุณจะเหมือนคิดอยู่แล้วว่าว่าฉันจะโชว์ดีหรือเปล่า โชว์เลยค่ะ คนจะยอมรับในความสามารถของคุณนะ หรือคุณกำลังไปตกลงอะไรบางอย่างนะ บอกว่าคุณกำลังไปตกลงเสนอผลงาน หรือคุณอาจจะคิดไอเดียอะไรบางอย่างก็ได้ แต่คุณลังเลใจอยู่ คุณคิดว่าคุณจะไปเสนอผลงานมันจะโอเคไหม หรืออะไรไหม หรือว่าสิ่งที่คุณคิดในหัวเนี่ยจะนำออกไปสู่คนอื่น หรือจะบอกคนอื่นมันจะโอเคหรือเปล่า คนอื่นจะ accept คุณหรือเปล่า อันนี้แบบต้องบอกว่าเขาจะยอมรับนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะทีนี้มาดูไฮไลท์ก่อนนะคะ อิทธิพลของคลิปนี้ก็จะเป็นอย่างเช่นเคย Random ก็คือสุ่มนะคะ แล้วก็ Timeless คุณมาดูตอนไหนก็ได้ อิทธิพลนี้ก็คือบอกในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ไม่นานหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วแต่ว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ทีนี้หมอโบขอดูว่า มีอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่คุณควรจะรู้นะคะ เกี่ยวกับ spirit ของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณไปพัวพันกับอะไรเอ่ย spiritual บางคนทำงานที่เกี่ยวกับสายมูเตลู healing เยียวยา หรือว่าเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณมันจะสัมพันธ์กับหน้าที่การงานของคุณ ถ้าคุณถ้าคุณเรียนรู้นะคะ ที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณทุกอย่างจะตอบโจทย์ในชีวิตคุณได้มากๆเลยนะนะคะ มันมันสัมพันธ์กัน อันนี้ด้วยนะคะ ความหนักแน่น ความแน่วแน่กับสิ่งที่คุณทำ Love นะช่วงเวลานี้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่เข้ามาเกี่ยวพันกันที่คุณจะต้อง manage แล้วก็จัดการนะคะ spiritual ขึ้นมากเลยอะค่ะ ไม่ไม่แปลกใจที่เราทำคลิปนี้เนาะ Spiritual บางคนกำลังแบบกำลังจะเปิดจักระที่หกเจ็ดตาที่สามนะคะ บางคนถูกบล็อกอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นภาพอะไรที่มันไม่ได้แบบขยายใหญ่ มันไม่ได้ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนั่นแหละ คือ จักระที่หกกับจักระที่เจ็ดของคุณถูกปิดอยู่ แต่ถ้าคุณเข้าไปสู่การแบบว่า cleansing นะคะ หรือว่าทำการเปิดจักระนี้มันจะดีกับคุณมากๆ แล้วมันจะทำให้คุณเห็นภาพ ที่ชัดเจน มีความเฉลียวฉลาด หรือว่ามันเป็น เขาเรียกว่า จักระที่หกกับจักระที่เจ็ดถ้าใครเปิดได้มันจะมีความแบบเหมือนเราสามารถที่จะเชื่อมโยงนะคะ พลังของจักรวาล แล้วคุณจะทำสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นครีเอทีฟในเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณมันก็เชื่อมเชื่อมต่อกันด้วยนะคะ เนาะ เอาละทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณควรทำอะในช่วงนี้คืออะไร ก่อนที่เราไปดีดาวกว่านี้ Positive Manifest Affirmation นะคะ มูมากเลยอะ ความเป็น positive เกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้ควรที่จะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เลี่ยงอาหารที่มันหวานมากเกินไป อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ บิว อันนี้อาจจะเป็นการออกกำลังกายก็ได้นะคะ ทำร่างกายของตัวเองให้มันแข็งแข็งแกร่ง แข็งแรง สตรอง ร่างกายกับ body จิตวิญญาณของเรามันก็สัมพันธ์กันนะ เพราะว่าถ้าสุขภาพ เราแข็งแรงทั้งภายนอกภายในมันก็ balance กันนะคะ มันก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวยอะเนาะ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง มันก็หมองอะเออ นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ Four of Swords มาบอกว่า การเยียวยาของคุณ บางคนนะคะ ก็มีแบบ ไม่ไม่ได้เยอะนะ อันนี้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการผ่าตัด หรือว่ามีเอ่อเรื่องเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพแบบปุบปับฉับพลันอย่างเงี้ย เข้ามาด้วย อ่ะ บางคนไปทะเลาะกันกับใครมาก็ไม่รู้ นะคะ ทะเลาะกันกับใครมาก็ไม่รู้ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือว่าการเงินแบบปุบปับฉับพลันอย่างเงี้ย บางคนนะคะ ราศีเมษหรือว่า ต่างชาติรักต่างวัยเนี่ย อาจจะมีประเด็นกันหรือว่าคุณแบบ แยกทางกันหรือว่าบางคนแบบหันหลังให้กันเนาะ ก็มีนะคะ The Star เป็นช่วงที่ต้องการเวลาในเรื่องของการ healing เยียวยาจิตใจหรือว่าเคมดาวความรู้สึกนะคะ อ่ะ การตัดสินใจมันก็เกิดขึ้นนะคะ การตัดสินใจมันก็เกิดขึ้นด้วยกับสิ่งที่คุณเจอคุณกำลังตัดสินใจอยู่แหละหมอบอกว่า มันมี justice มาบอกจะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะกับการเริ่มต้นนี้บางคนกำลังจะเริ่มต้นงานหรือว่าเลือกความสัมพันธ์ก็มีนะคะ บางคนจะไปเซ็นสัญญางานหรือว่าได้ได้ได้รับแบบว่าการโปรโมทหรือว่าการอัพเงินเดือนหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ขออยู่สิ่งที่คุณแบบ อยากจะจัดการนะคะ King of Coin มาบอกว่า บางคนกำลังแค่คิดแต่ยังไม่ได้เอาออก เอาออกไปเป็นแบบเรียวอะเป็นแค่ความคิดยังไม่ได้ลงมือทำนะคะคุณต้องการการ support บางอย่าง นะคะคุณต้องการการ support บางอย่างหรือว่า อ่า คุณต้องการแบบการเงินก็ได้นะ คุณต้องการการเงินหรือว่าคุณกำลังจะเสนออะไรบางอย่างในเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ย ความเป็นไปได้สูงอยู่นะความเป็นไปได้สูงนะคะ จินตนาการ อ่ะล่ะ บางคนถ้าเป็นเรื่องเงินก็ควรระวังอย่าอย่าให้ใครยืมเงินนะเออ เอ๊ะบางคนก็รอคอยการติดต่อจากใครสักคนนะคะ อืมเหมือนเราเลิกกันไปแล้วแต่เราก็รอคอยอยากคุยกับเขาเรายังตัดใจจากเขาไม่ได้ก็มีบางคนผุดขึ้นมา เนี่ยเออ สิ่งที่ เกี่ยวกับ spirit spiritual ของคุณนะคะเกิดขึ้นมาหลายใบมากๆเลย มาดูกันว่าเขาอยากจะให้คุณทำอะไรค่ะ อ่าเห็น ร่างกายของเรามีน้ำนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเป็นไปได้บางคนก็อาบน้ำนานๆหรือแช่น้ำนะคะ เออมันก็นั่นนะถ้าถ้าใครที่แบบศึกษาแบบแบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีส่วนนะคะการแช่น้ำหรือว่า อ่าการ บางทีน้ำจะทำให้เราสัมผัสอะไรบางอย่างได้ นะคะ แล้วก็อย่างเช่นหมอโบอ่ะหมอโบเวลาแบบ อยู่กับน้ำนานๆอ่ะ มันจะมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาเยอะแยะดีมากๆนะคะเราจะคิดอะไรแบบโฟลว์มากๆอย่างเงี้ยเออนะ spiritual ของคุณอ่า เจ้าที่ ที่บ้านของคุณ หรือ เอ่อคุณน่าจะเป็นแบบคนคุณกับคนในครอบครัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็น soul family หรือไม่ก็เป็น soul family อะ protection สถานที่ที่คุณอยู่อาศัย นะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะน่าจะเป็น soul แบบผู้หญิงนะคะ เออ เป็นโซแบบผู้หญิงอะเออแล้วก็เหมือนแบบ เหมือน อยากจะให้คุณเนี่ย ทำสิ่งสิ่งนี้อย่างเช่นนั่งสมาธิหรือว่า เข้าเข้าไปสู่แบบว่าการตื่นรู้หรืออะไรบางอย่าง อยากจะดูต่อหน่อยว่ามันคืออะไร เอาละค่ะ บางคนสิ่งที่คุณอดทนอยู่ ไม่ใช่บอกว่าอดทน สิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยความแบบวิริยะอุตสาหะของคุณนะ มันกำลังจะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก คุณทำอะไรอยู่ สิ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นการงานหนี้สิน นะคะ หรือว่าการเอาชนะอีโก้ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คุณคุณเหมือนจะมีข่าวดีเข้ามาแหละ เรื่องนี้การงานนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยจะเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณ ส่วน love relationship เนี่ย spirit ของคุณบอกเลยว่า temperance นะคะ มันจะต้องปรับตัว แล้วก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ นะคะ บางทีคุณจะรู้สึกสับสนวุ่นวาย ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ก็มี บางคนแยกกันแล้ว ใช้เวลานิดนึงนะ ใช้เวลานิดนึง ถ้าไม่มีใครเลยก็คือรอไปก่อน เนี่ยมันจะต้องปรับตัว นะคะ on on off off หรือว่าการปรับตัวของความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้ก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนนะ Specialty ของคุณ ตาที่สามเปิดแล้วเหรอ อ่า มี heart จักระด้วยนะ สีเขียวขึ้นมา เอาละค่ะ คุณจะได้เห็น ถึงคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียใจประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่คุณจะตื่นรู้มากขึ้นว่าทำไมเพราะอะไร เออ คุณ คุณ คุณจะ คุณจะดิวกับมันได้ ถ้าคุณเสียใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อืมหมอต้องบอกว่าถ้าเป็นสาย spiritual นะ คือไม่มีใครไม่เคยผ่านความเสียใจสุดสุดสุดโต่งมา การที่เราเหมือน บาดแผลที่ยิ่งใหญ่อะสร้างศิลปินที่ยิ่งใหญ่ได้อะนะคะ ดังนั้น คนที่เขาแบบเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งสายจิตวิญญาณ คือเขาผ่านตรงนี้มานะคะ เขาเข้าใจลึกซึ้ง deep down ว่า อ๋อ เป็นเพราะตรงนี้ตรงนี้นะ แล้วแล้วเขาก็เรียนรู้ที่จะแบบว่าไม่ใช่ปลงนะคำว่าปลงมันดูเหมือนเป็นคนไม่ได้คิดอะไร แต่เราตื่นรู้เราเข้าใจเหตุผล ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วเราจะไม่โทษใครไม่ judge ใครกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อุ๊ย Ten of Coin เอาละค่ะหมอบอกว่า บางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบได้เดินทางเร็วๆนี้นะ ได้เดินทางเร็วๆนี้ แต่การเงินของคุณดีมากเลยนะ การเงินของคุณดีมาก แต่ความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นไฮไลท์ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ นะคะ ปรับตัว ให้เขียนอะไรลงไปบ้าง ฉันขอบคุณข่าวดี ฉันขอบคุณปาฏิหาริย์และความช่วยเหลือหนึ่งอย่าง อันที่สอง ขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน อันที่สาม ขอบคุณความช่วยเหลือ เห็นไหม ขอบคุณความช่วยเหลือความยุติธรรม คือสิ่งที่อยากให้คุณเขียนลงไปใน บอร์ดดรีมของคุณนะคะ หลังจากที่คุณได้เจอคลิปนี้ นะ Four of Coin เอ้ย Four of Cups ขึ้นมา อันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะใช้สิ่งสิ่งนี้เป็นโลกส่วนตัวของคุณ บางคนอยากจะไปเรียนทำอาหารทำขนม หรือว่ามีความสนใจแบบเปิดคลิปไป โอ้ยเห็นอันนี้น่ากิน ฉันอยากจะลองทำ มันเป็นการสร้างสรรค์นะ มันใช้เวลาดีดีกว่าเราใช้เวลาอยู่กับความเครียด อันนี้ก็ดีเหมือนกันทำเลยนะคะ เออ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งของคุณ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณจะ เหมือนคุณอาจจะ โอเคกับมัน แล้วคุณก็จะเรียนรู้การเสียสละ บางอย่างในเรื่องของ ความรักในเรื่องของส่วนรวมอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แต่คุณจะคุณจะเข้าใจ สถานการณ์ของชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ โอเค ทีนี้ มาดูว่า คลิปนี้นะมันจะไม่ได้เน้นการงานโชคลาภนะหมอโบจะเจาะลึกไปในเรื่องของ spiritual มากกว่านะคะ ซึ่ง spiritual ของคุณเนี่ย คือมัน warning มาเลยว่า มันจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานด้วย บางคนก็เป็นสาย spiritual หน้าที่การงานเลยนะคะ คือคุณมาถูกทางแล้วแหละ แต่บางคนนะคะ คือที่ยังไม่เคยรู้จักการนั่งสมาธิที่ไม่ไม่ได้ manifest อะไรเลยในชีวิต สิ่งสิ่งนี้คุณควรที่จะเริ่มจัดการได้แล้วมันสัมพันธ์กันมากๆ บางคนขยันขยัน อ่า ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยก็มี นะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจ นะคะ ความต้องการที่แท้จริงของตัวตนที่สูงสุดของคุณ แล้วก็ทำประโยชน์ยังไงนะคะ ให้กับตนเองและกับคนรอบข้างนะคะ ในชาตินี้ภพนี้ที่เราเกิดมานะ เออ แล้วอ้าวหมอโบ แล้วจำเป็นต้องต้องทำแบบมูเตลูทุกคนด้วยเหรอ ไม่จำเป็น ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทำทุกสิ่งได้เหมือนกัน ทุกคนมีความสามารถ ทุกคนมี unique ทุกคนมี talent ของตัวเอง นะคะ เราจะตามหา talent ของเราได้ยังไง เปิดจักระทั้งเจ็ดตาที่สาม คุณจะรู้ในเมื่อคุณถามนะคะ คุณจะได้เข้าไปในเมื่อคุณ มองหาประตู อะไรก็ตามนะคะ มีคำตอบรอคุณเสมอ ประตูนั้นรอคอยคุณเสมอให้เปิดนะคะ อาทีนี้มาดูว่า message from your guide นะคะ อยากจะสื่ออะไร อ๋อ ยังไม่ได้เปิดอันนี้เลย อ่ะ มาดูว่า มาดูว่า จุดมุ่งหมายของคุณช่วงนี้ คุณอยาก จุดมุ่งหมายของคุณช่วงนี้ ตัวตนของคุณภายนอกเนี่ย มีอะไรบ้าง ขอดูหน่อย โอกาส คุณกำลังคิดถึงโอกาสนะตอนนี้ เสี่ยงโชค ซื้อหวยไม่ถูก อ่ะ ใช่ อบายมุข หรือการเสี่ยงอะไรบางอย่าง รักแบบไม่มีเงื่อนไข นี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในหัว หรือคุณกำลังเผชิญนะคะ ขันติ ใบสุดท้าย อ่า เห็นไหม อันนี้ก็พลังภายในเหมือนกัน สมดุลชีวิตนะคะ อันนี้จะสำคัญมากๆสำหรับคุณ ขันติ กับสิ่งที่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องแก้แค้น ไม่ต้องแบบนั่นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ อ่า พลังของคุณสตรองขึ้น ถ้าคุณออกจากความโกรธเกลียดริษยานะคะ แล้วคุณจะดึงดูดผู้คนดีๆสถานการณ์ที่ดีๆ เข้ามา คำว่าศีลเสมอกัน เราคิดไม่ดีเราก็เจอคนไม่ดีอะ เพราะเราคิดดีจากภายในเราทำดี เราก็ต้องเจอสิ่งดีๆ ใช่ไหม ก็กฎของความแฟร์นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน นางฟ้า นางฟ้านะคะ อยากจะสื่ออะไรของคุณ อันนี้คือผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ มาในรูปแบบใบนี้ ผู้พิทักษ์ประจำตัวคุณ กำลังสื่ออะไรถึงคุณผ่านคลิปนี้ค่ะ ว้าว Queen of Swords มากเลยฟูประสบการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ ความสามารถของคุณ อะไรอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คือนางฟ้าของคุณเนี่ย เป็น เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นผู้ที่มีความกล้านะคะ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตัวเอง อย่างเงี้ย อยากจะให้คุณกล้าหาญแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่นะคะ อันนี้ออกมาในรูปแบบนี้นะ อ่า ความเยี่ยมยอดนะคะ ที่คุณประสบพบเจอนะคะ แล้วก็ความฉลาดหลักแหลมของคุณ แต่ให้คุณเรียนรู้ที่จะใส่อารมณ์ขันเข้าไปบ้างนะคะ เรียนรู้ที่จะ enjoy ชีวิตของตัวเองด้วย ว้าว Ace of Fire ขึ้นมา อันนี้น่ารักมากๆเลย เห็นไหม ก็ยังมีนางฟ้าคอยปกป้องคุณอยู่นะคะ opportunity นะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ยมาแล้ว นะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในหัวนะคะ คุณกำลังคิดถึงอบายมุข <laughs> คุณกำลังคิดแผน คุณกำลังแบบต้องการโอกาส คุณอยากจะเสี่ยง คุณอยากจะแบบวัดดวง คุณอยากจะแบบว่าเข้าไปสู่ แต่คุณจะได้เข้าไปสู่ความขันติ คุณคิดอยู่ว่าจะเอายังไง คุณจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้คุณ take action ลงมือทำได้เลยนะคะ ใช้ความครีเอทีฟของตัวเอง ว้าว อันนี้มายืนยันเลยว่า คุณเองนะคะ เป็นคลิปของคุณ นี่คือครูบาอาจารย์ของคุณนำพามาให้เจอคลิปนี้นะคะ ไม่ได้ไม่หมอโบไม่ตกใจหรอก อันนี้เป็นการวิปัสสนา การค้นพบตัวตัวตนที่สูงสุดของตัวเอง แล้วก็การให้คำปรึกษา หรือคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนมาขอคำปรึกษาคุณ หรือคนอยากจะคุยกับคุณมาก หรือคุณจะพบคำตอบที่คุณต้องการนะคะ ผ่านคนที่เป็นกูรู หรือว่ามีความรู้ด้านนั้นๆ ช่วยให้คุณได้ตัดสินใจได้เนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี แล้วก็ยังจะบอกเลยนะว่า คุณ คุณมีครูรู้ของคุณนำทางที่ดีมากๆนะคะ จงขอบคุณ จงสำนึกรู้คุณด้วย โอเค สุดท้ายและท้ายสุด โอ้โห เปิดไพ่หกเจ็ดสำรับเลยนะเนี่ย พิเศษไปเลยนะ อ่ะ คำดาวอย่างที่หมอโบบอกนะคะ สงบสติอารมณ์ การที่เราสงบสติอารมณ์ไม่ไปนั่นกับใคร ไม่ใช่เราอ่อนแอ แต่เราฉลาดตั้งหลักนะคะ อะไรควรอะไรไม่ควรอย่างเงี้ยนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หมอโบรู้สึกว่าคุณมีความเป็นโอนโซนะคะ คุณมีความเป็นโอนโซ แล้วก็เป็นสายที่แบบสามารถเข้าถึงเรื่องของการตื่นรู้ spirit ที่สูงส่งจิตวิญญาณที่สูงส่งได้นะ อืม เหมือนคุณอยากจะตามหาความฝัน บางคนจะรู้สึกว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม แล้วก็บางทีคุณอยากตามหาคุณท้าทายอะนะคะ แต่มันไม่ได้มาปุบปับฉับพลันตอนนั้น คุณจะต้องศรัทธาด้วยนะคะ Never judge another อันนี้บอกไปแล้วว่าเราไม่ควรที่ไปตัดสินใจใครนะคะ ถึงเขาคนนั้นไม่ได้ทำอะไรอย่างใจเรานึกฝันหรือคาดหวังได้ แต่การที่เราได้อะไรตอบแทนจากใครสักคนหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าเออทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ ทั้งดีหรือไม่ดีก็ตาม เราก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินเขา บางครั้งเราไม่สามารถตัดสินคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นจากการกระทำหรือว่าความรู้สึกนะคะ เราก็ไม่อยากให้ใครทำอย่างนี้กับเราเหมือนกันใช่ไหม เออ เรียนรู้นะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความผิดพลาด สถานการณ์ผู้คนหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้มากๆจากตรงนี้ แล้วคุณจะขอบคุณที่ผ่านมาเลย เฮ้ย วันนั้นถ้าเธอไม่ทิ้งฉัน ฉันคงไม่มีเหตุการณ์วันนี้ เออ วันนั้นถ้าเธอเขาไม่ทำสิ่งนี้ เราก็ไม่ได้เจอสิ่งนั้น ทุกอย่างมันมีเหตุมีผล ดังนั้น spirit นะคะ หรือผู้พิทักษ์ของคุณเนี่ย อยากจะให้คุณเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะคะ เอามันมาเป็นบทเรียน เอามันมาเป็นกำไรนะคะ ที่มีราคามากกว่านะคะ โอเคนะคะ หมอโบก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ จงโชคดีนะคะ นะ ขอบคุณมากมาย รักทุกคนค่ะ